โอเค
วงเราปะพี่
เฮ้ย airdrop หล่นเลยอะ
ใช่อยู่ หึ โดน
airdrop หาย
ใช่เหรอผมตื่นตัวเลยนะอย่างเงี้ย
แต่หล่นไม่รู้ ไม่ได้ดูมันกำลังเปิด stream อยู่ เอาให้ฉ่ำเอาให้ฉ่ำ
อัดไว้เลยอัดไว้เลยพี่ เอาให้อายลูกอายหลานอ่ะ
รถตรงนี้คันหนึ่ง อ้าว
ยังไม่หยุดอีก
ไม่ใครออกดิสไปนะ
เอา ไออา
อ๋อ
อาไปไหนกัน หลุดปะเนี่ย ทั้งเกมทั้งอะไรหลุดหมดเลย
โอ้โห บินเน็ตบิดละอันนี้ โอ้โหจะโชกเลย
มันหนักจัดเลย
<laughs> เกิดที่อะไรขึ้นกับประเทศนี้เนี่ย
อืม
ปิดเสียงเลย
ตั้งแต่ไอ้อะไรวะสมาคมอวกาศของไอ้เหี้ยไอ้นั่นแล้วนะ
ปิดเสียงเกม
ต้องมาเจอไอ้เหี้ยนี่อีก
เลือดจัด
เออ
เฮ้ยมันหลับจริงเหรอนะ
เออ
โอ้โหจริงจังเลยเฮ้ย
เหลืออะไรอะพี่
ฟังเสียงกดมาดิ
ไอ้
แล้วกู stream ด้วยกูอัดเสียงมารอ
<laughs>
<laughs> โดนแบล็กเมล์อะ
ไอ้ อยู่อยู่เมื่อกี้เขาเมื่อกี้ไอ้พี่แบงค์มันพูดอยู่นะพี่แล้วอยู่ดีๆอ่ะแป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ กลายเป็นงี้แล้ว
ตอนแรก กะยังไม่เปิด stream นะ ไอ้แบงค์โกนนี่กูเปิด stream เลย
เออ
ไอ้เหี้ยแสดงมันน่าจะเพลียป่ะ
มันเมาดิ
เพลียแหละ เอาเหรอ
<laughs> สภาพศพเน่าจัด
ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งเมาเฉย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปเล่นกับน้องๆกัน
โอเค
โอเค
ให้มาฟังเสียงกบแค่นั้นแหละพี่อึ่งอ่างร้องเนี่ย
สัตว์เลย
แล้ว
กูนึกว่า
สัตว์
แล้ว
ฝนตก
แล้วปิดเสียงเกมแล้วพี่
<laughs>
เสียง
เราก็เร่งเสียงพี่แบงค์มันสุดๆนะ
เออ
ไอ้เหี้ยหลับแบบไม่รู้เรื่อง
แต่นี้มีM24ไหม
โอ้ย
ใช่ไหมครับ เนาะ <laughs> sorry
ไม่เป็นไรครับ
ลองปืนอยู่
ตัวนี้มีคูณหก
ไม่ได้บอก
เอาสุดจริงนะคนนี้
เอาละแค่นี้แหละ ปิด stream